ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดินขอนำเสนอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาววิรัตน์โมกมูลผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดิน กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ของสัปดาห์นางสาววิรัตน์โมกมูลผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดินพร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกันร้องเพลงชาติไทยสวดมนต์ไหว้พระพร้อมทั้งกล่าวอุดมการณ์รักชาติเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การประชุมทุกวันจันทร์ของสัปดาห์เพื่อมอบนโยบายในการจัดการศึกษาการสรุปผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมรวมทั้งการประเมินผลการจัดกิจกรรมและรับฟังข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปรับปรุงในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไปพร้อมทั้งวางแผนการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมที่จัดขึ้น นางมนัสวินีณรงค์ชัยข้าราชการครูเข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในภาคบ่ายเข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนหน้าห้องประชุมอำเภอสว่างแดนดินโดยมีนายสมชายจันงามนายอำเภอสว่างแดนดินเป็นประธานในการประชุม นางสาววิรัตน์โมกมูลผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดินนายสราวุฒิศิลารวมครูอาสาสมัครกศนและนางตยาพรมวังครูสรชเข้าร่วมโครงการอบรมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดให้กับสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีนายชาญชัยพลกองสิงห์ผู้อำนวยการส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนครเป็นประธานในโครงการณห้องประชุมโคสิตโคสนสันติสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนครสกรอำเภอสว่างแดนดินจัดกิจกรรม Big Cleaning Day พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์สกรอำเภอสว่างแดนดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอสว่างแดนดินได้ออกจากกิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยและการเลือกสวระดับตำบลทั้ง สิบหก ตำบลระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ความรู้พร้อมทั้งเดินประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนทุกคนให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายวิทยวัฒน์บุราณครูกศนตำบลโคกศรีเข้าร่วมพิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่บ้านของแผ่นดินณบ้านท่าสะอาดหมู่ที่แปดตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครสกรอำเภอสว่างแดนดินเป็นเจ้าภาพการประชุมสัญจรผู้บริหารการศึกษาข้าราชการครูทุกประเภทและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสกรจังหวัดสกลนครครั้งที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนเมษายนโดยมีนายชัยชัยพลกองสิงห์ผู้อำนวยการสกรจังหวัดสกลนครเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมศรัทธาสามัคคีสกรอำเภอสว่างแดนดินและศึกษาดูงานที่สกรตำบลสว่างแดนดินโดยได้จัดกิจกรรมอีโคปิ้นผลิตภัณฑ์จากยางกล้วยและผลิตภัณฑ์สกลนคร นางสาววิรัตน์ บกมูลผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดินพร้อมด้วยนางอาภาพัฒน์แสนเสนาครูกศนตำบลพลสูงและบุคลากรทางการศึกษาสกรอำเภอสว่างแดนดินร่วมรับมอบปัจจัยจากพระอธิการอุทัยอินทปัญโยเพื่อเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้องอาคารการเรียนรู้กศนตำบลพลสูงจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทณวัดป่าสามัคคีธรรมตำบลพลสูงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นางสาวคนสดาจันหอมครูกศนตำบลตาลโกนและบุคลากรทางการศึกษาสกรอำเภอสว่างแดนดินร่วมต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการดีเด่นกรมการพัฒนาชุมชนโดยจากกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องหลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกและประชาสัมพันธ์วันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ยกฐานะกศนเป็นกรมส่งเสริมการศึกษาหรือสกรณตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นางสาววิรัตน์ บกมูลผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดินและบุคลากรทางการศึกษาร่วมโครงการสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองหลวงและร่วมนำขบวนประชาสัมพันธ์วันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ยกฐานะกศนเป็นเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกรณศูนย์พัฒนาตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร สกรอำเภอสว่างแดนดินจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทำพวงกุญแจ ดี ไอ วาย จากแผงไข่และนำขบวนประชาสัมพันธ์วันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ยกฐานะจากกศนเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกรเพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอสว่างแดนดินได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ณบริเวณลานหน้าห้องสมุดประชาชนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร สกรอำเภอสว่างแดนดินจากกิจกรรมปฐมนิเทศผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ประเมินเทียบระดับการศึกษาเข้าร่วมปฐมนิเทศจำนวนเก้ารายณห้องประชุมสกรอำเภอสว่างแดนดิน นางสาววิรัตน์ โบกมูลผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดินพร้อมทั้งคณะกรรมการประเมินสกรอำเภอสว่างแดนดินลงพื้นที่ประเมินคัดเลือกสกรต้นแบบ ห้าดี พรีเมียมทั้ง สิบหก ตำบลตามตัวชี้วัดที่กำหนดที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิทยวัฒน์บุราณครูกศนตำบลโคกศรีเข้าร่วมเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเหวลึก ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดินขอขอบคุณครับ